สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็มาทานอาหารที่อ่างศิลาชลบุรีบางแสนนะครับ ก็วันนี้มาที่ร้านต้นกินปูนะครับ ก็อยู่ติดริมทะเลเลยนะครับเนี่ยป้ายชื่อร้านต้นกินปูนะครับ ก็ อันนี้ลอง signature ของที่นี่นะครับ ที่อยากนำเสนอเลยคือนี่ หอยแครงยักษ์ นี่ หอยแครงยักษ์นะครับ นี่อันนี้ฝ่ามือเท่าฝ่ามือเลยนะครับ กินให้ดูเลยดีกว่า นี่นะครับ โอ้ย เลือดเยอะมาก นี่ จิ้ม คำหนึ่งนี่เต็มปากแน่นอนอ่ะ หวานมาก น้ำจิ้มแซ่บ แล้วก็มีหมึกผัดน้ำดำนะครับ อันนี้ยังไม่เคยทาน เดี๋ยวลองทานดูก่อนแล้วก็ อันนี้เป็นแกงส้มปูก้อนนะครับ ใส่ปลาใส่ ยอดมะพร้าว นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวเสริมกำลังนะครับ ก็คือเป็นตัวข้าวผัดปู ก็ โดยรวมแล้วหน้าตาดีมากนะครับ อาหารก็ใครมาชลบุรีมาบางแสนนะครับแถวอ่างศิลาก็ลองแวะมาทานได้นะครับ ร้าน ต้นกินปูนะครับ ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อน เย้